วันนี้มีเมนูแกง เขียวแกงแดงนะคะ แกงเขียวหวานหมูค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาวันนี้จะนำเสนอเมนู แกงเขียวหวานนะคะ อันนี้ก็หัวกะทินะคะ หัวกะทิค่ะ หัวกะทิเราก็จะมาผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงเราก็จะมีสองอย่างนะคะพริกแกงเขียวหวานพริกแกงคั่วนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นรากผักชีพริกขี้หนูสวนนะคะรากผักชีพริกขี้หนูสวนนะคะ กระเทียมเราปั่นลงไปนะเพิ่มรสชาติเนาะ เพิ่มรสชาติความเผ็ดความอร่อยเนาะ ใส่รากผักชีด้วยนะคะ ผัดเข้าไปให้มันหอมค่ะทุกคน ผัดให้มันหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น พริกขี้หนูสวน รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะคะ เราก็จะมาผัดนะคะผัด ผัดพริกสองอย่างปนกันนะคะ พริกแกงแดงลงไปด้วย แล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะคะผัดลงไป ให้มันแตกมันนะคะ เราก็มีทั้งสองอย่างเลยนะพริกอะ หมูเจ็ดขีดเองกะทิหนึ่งกิโลนะน่าจะพอนะ น่าจะพอนะรสชาติน่าจะใช้ได้นะ เราก็จะมาผัดให้มันแตกมันนะคะ มาผัดให้มันแตกมันค่ะ ผัดให้มันหอมนะคะผัดให้มันหอมค่ะ พริกของเราจะน้อยไปไหมถ้าน้อยไปเราก็เติมนะคะ ถ้าน้อยไปเราก็จะเติมค่ะ เบาแก๊สไว้นิดนึงนะคะ ถ้าน้อยไปเราก็จะเติม ผัดให้มันหอมนะคะ แล้วก็มาแกงกันค่ะ ผัดให้มันแตกมันให้มันหอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะให้มันหอมเนาะ เราค่อยมาใส่หมูใส่อะไรนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้มันแตกมันให้มันหอมนะคะ เราก็จะมาแกงกัน เดี๋ยวให้มันหอมเราค่อยมาใส่หมูกันนะคะทุกคนพริกแกงของเราก็หอมได้ที่แล้วนะคะ พริกแกงของเราก็หอมได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะหมูที่เราหมักไว้นะคะ หมูที่เราหมักไว้ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกงกันนะคะ ทำไม่ยากหรอก ทำง่ายค่ะ แล้วก็จะมาผัดหมู ปนกับพริกนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ หัวกะทิของเราก็ยังเหลืออยู่เนาะเราอย่าเพิ่งใส่เนาะ ตอนนี้เราก็ใส่หางกะทิไปเลยค่ะใส่หางกะทิไปเลยนะคะ หัวกะทิไว้ใส่ทีหลังก็ได้เหลืออยู่ เติมหางกะทิลงไปนะคะเติมหางกะทิลงไปค่ะ เติมหางกะทิลงไป เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักกันนะคะให้ผักเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ผักกันนะคะทุกคนให้ผักเดือดก่อนค่ะ ให้ให้ให้หม้อมันเดือดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาใส่ผักกันจ้า พักไว้ก่อนนะคะให้กระทะเดือดแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเราก็มาใส่มะเขือลงไปค่ะเดี๋ยวเราค่อยใส่หัวกะทิไปอีกทีเนาะ เปลี่ยนแล้วเด้อเปลี่ยนกระทะแล้วเด้อมันมันหน่อยโพดค่ะ เราก็จะมาเติมเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ใส่มะเขือไปตอนน้ำเดือดๆใส่มะเขือไปใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยค่ะเพิ่มรสชาติ แล้วก็ ชูรสค่ะชูรส แล้วก็คือขาดไม่ได้ก็คือนี่ตัวนี้ค่ะ เพิ่มรสชาติของความอร่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะเดี๋ยวเค็ม ดอกเกลือสักหน่อยเด้อดอกเกลือ เราก็จะมีดอกเกลือสักหน่อยเนาะ ใส่ดอกเกลือลงไป ใส่ดอกเกลือลงไปค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานแกงแดงของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่หัวกะทิลงไปค่ะหัวกะทิ หัวกะทิของเราก็ยังเหลืออยู่นะคะเข้มข้นหัวกะทิ ให้มันน้ำเดือดก่อน เราก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะเรายังไม่ได้ใส่หัวกะทินะคะ ยังไม่ได้ใส่ผัก ให้มะเขือเปื่อยก่อนค่ะให้มะเขือสุกก่อนนะคะแล้วก็มาใส่ผักกัน ใส่ใบผักใบโหระพา พริก ที่เราเตรียมไว้ เราใส่หางกะหัวกะทิลงไปเลยนะคะหัวกะทิใส่ลงไปเลยนี่คือหัวกะทินะคะหัวกะทิของเรา ที่เหลือจากผักเนาะ ใส่ลงไปค่ะ หัวกะทิ เติมน้ำตาลไปนิดนึงเพิ่มรสชาติเมื่อกี้เติมน้อยไปหน่อยยังไม่เข้มข้น รอให้ผักสุกแล้วก็จะมาใส่ใบโหระพากันนะคะ กะทิโลนึงนะเนี่ย แกงเขียวหวานเนี่ย กะทิโลนึง อืมอร่อยแล้วอร่อยแล้ว อร่อยแล้วนะคะ เพิ่มรสชาติอร่อยแล้วนะคะ รอให้ผักสุกนิดนึงนะ แล้วก็จะมาใส่ใบโหระพาเพิ่มรสชาตินะคะ ผักมะเขือสุกไวค่ะแป๊บเดียวก็สุก วันนี้มีขนมจีนมาด้วยนะคะขนมจีน ขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวานนะคะ เมนูแกงเขียวหวาน หมูค่ะ รสชาติอร่อย ถ้ามีนมสดใส่ได้ยิ่งดีนะในแกงเนี่ยใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งนมสดเนาะเราไม่มีเนาะ เรามีแต่นมโฟมดเดี๋ยวถ้าใส่ตัวนี้ก็คงจะอร่อยเนาะ ถ้ามีนมสดใส่อร่อยนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะมาใส่ใบผักกันนะคะ ถ้าได้ที่แล้วนะคะเราก็จะมาใส่ใบผักกันค่ะ มีใบมะกรูดฉีกฝอยนะคะใบมะกรูดฉีกฝอยค่ะ พริกขี้หนูพริกเม็ดใหญ่นะคะหั่นบางๆ ใบโหระพาค่ะใบโหระพา ใส่ใบโหระพามันจะหอมอร่อยนะคะ รสชาติเราได้ที่แล้ว เราก็มาใส่ใบผักค่ะทุกคนใส่ใบผักเพิ่มรสชาตินะคะ ใบมะกรูดฉีกฝอยใบโหระพา พริกชี้ฟ้าแดงเขียวใส่ไปให้มันสวยงามนะคะเพิ่มรสชาติค่ะ สุกแล้วค่ะสุกแล้วอร่อยค่ะ พอแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นงนาท ชาแนลด้วยนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ ขอจบแค่นี้นะคะ